รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับพี่อนายสองซี้ตีหนังนะครับวันนี้จะมาดูหนังที่เมเจอร์เอกมัยกับภาพยนตร์เรื่อง Nobody ทู นะครับผม จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่อนายขอตัวขึ้นรถไฟฟ้าแป๊บหนึ่งนะครับผม เวสเดย์ด้วยเลิศนะ
สถานีต่อไป บางจาก Next station บางจาก สถานีต่อไป เอกมัย Next station เอกมัย เอกมัย
เอาละครับตอนนี้พี่อนายก็เดินทางมาถึงเมเจอร์เอกมัยแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่อนายจะพาชมบรรยากาศห้างกันนะครับผมเพราะว่าเมเจอร์เอกมัยตอนนี้ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นเอ่อ ท้องฟ้าจำลองนะครับผม อ่าเดี๋ยว ให้คุณผู้ชมพาชมบรรยากาศก่อนนะครับผมบรรยากาศภายนอกบริเวณรอบๆครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า นี่นะครับผม เดินจากพอเดินจากสกายวอล์กมาแล้วนะครับผมเราก็สามารถ เดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีลูกศรคอยบอกทางอยู่นะฮะ อ่า สำหรับใครมาดูหนังที่นี่นะครับผมเมเจอร์สุขุมวิทดูหนังรอบดึกสี่ทุ่มไปต้นไปเพียงเก้าสิบเก้าบาท นะครับผมราคาเริ่มต้นนะ สำหรับวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีรอบหลังสี่ทุ่มนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นไปสำหรับใครที่อยากเล่นไอซ์สเก็ตนะครับผมสามารถขึ้นไปที่ชั้นเก้าได้เลยนะครับผม Sub Zero Ice Skate Club นะครับ ป่ะเราไปกันต่อดีกว่า นี่นะครับผม เขาจะมีป้ายบอกทางตลอดเวลาเลยนะครับผมเราก็แค่เดินไปตามลูกศรครับ อ่า ใกล้จะถึงแล้วครับผมเดินมาก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับผมแต่ข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้าแล้วครับเดี๋ยวเรารีบเดินไปกันเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น coming soon นะครับผม next program หนังน่าดูนะครับผม นี่นะครับผมเราก็จะอยู่ประมาณชั้นสองเลยนะครับผม อ่า อู้ coming soon เดี๋ยวนี้มาติดตรงนี้แล้วเหรอเนี่ยว้าว นี่เป็นบรรยากาศภายในเมเจอร์เอกมัยนะครับ โหพอตกแต่งใหม่แล้วมันก็ดูสวยงามขึ้นนะหรูหราขึ้นเฮ้ย โอ้ my god ตีน้อยจะมาเปิดที่นี่เหรอโอ้โห อีกหน่อยพี่ก็มากินตีน้อยง่ายขึ้นแล้วสินั่ง บี ที เอส มาเอกมัยได้เลยว้าวน่าสนใจนะครับผม เอาละเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าครับ นี่ โอ้โห สวยงามมากๆนะครับผมสมกับการ renovate ใหม่ในยุคเลเซอร์เพล็กจริงๆนะครับอ้อ สำหรับที่นี่นะครับผมใช้เครื่องฉายเลเซอร์เพล็ก ภาพสีสันคมชัดสะใจจัดจ้านมันทุกนาทีทุกเรื่องทุกโรงแน่นอนครับผม อ่า โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น Showtime นะครับผมเราสามารถมาดูว่าวันนี้มีหนังเรื่องไหนเข้าฉายที่นี่บ้างนะครับผมรวมทั้งค่าบัตรชมภาพยนตร์ในวันนี้ด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งอย่างที่บอกครับหนังที่จะมาชมกันในวันนี้ก็คือเรื่อง Nobody ทู นะครับผมหรือคนธรรมดานรกเรียกพี่สองนะครับผมเครื่องฉายเลเซอร์เพล็กเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ e-ticket เนาะเราสามารถมาทำรายการซื้อตั๋วหนังรับตั๋วหนังตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ เลือกเรื่องเลือกรอบเลือกที่นั่ง กดรูดบัตรต่างๆใช้โปรชำระเงินสแกนจ่ายหรือบัตรเครดิตเดบิตอะไรก็ว่าไปนะครับผมรับตั๋วหนังตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณชั้นล่างของเมเจอร์เอกมัยนะครับผมก็จะมีร้านอาหารร้านค้ามากมายเลยนะครับผม อู้มีฮาจิบังด้วยข้างหน้าก็จะเป็นคาเฟ่อเมซอนนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบูธกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ ครับตอนนี้ก็จะกำลังจะขึ้นไปชั้นสามนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศเมเจอร์ซีเพล็กซ์สาขาเอกมัยอู้ chandelier สวยมากเลยนะครับผม อ่า และนี่เป็นบรรยากาศเมเจอร์บริเวณรอบข้างนะครับผม และบริเวณนี้ก็จะเป็น M Space นะครับผม อ๋อห้องน้ำสามารถตรงไปเลี้ยวขวาเข้าได้เลยนะครับผม จะเป็นที่แบบว่าไงดีอะใครที่อยากจะหาที่นั่งคอยดูหนังเก๋ๆก็สามารถมานั่งเล่นถ่ายรูปได้นะครับผมใครที่มาดูหนังที่นี่แล้วอยากจะแบบว่าทานป๊อปคอร์นนะครับสามารถมาซื้อป๊อปคอร์นได้ที่จุด concession ตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งคุณลูกค้าสามารถทำรายการเองได้ด้วยที่ตู้นี้เลยนะครับผมมาถึงแล้วนะครับคุณลูกค้าก็เลือกว่าลูกค้าจะเอาอะไรดีครับผมมีตั้งแต่เซ็ตโปรโมชั่น เป็น combo set ต่างๆรวมทั้ง à la carte ก็คือซื้อแยกต่างหากนะครับผมมีหลากหลายหมวดนะครับพอเลือกสินค้าเสร็จปุ๊บสมมุติว่าเลือกนี้นะครับคุณลูกค้าก็สามารถ เลือกรสชาติได้นะครับผมเลือกแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผม จากนั้นกดไปที่ปุ่ม add the charge นะครับผมอ่า เมื่อเลือกเสร็จแล้วกดไปที่ payment นะครับผม ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด submit นะครับผมจากนั้นก็เลือกวิธีการชำระเงินได้เลยนะครับผมจะเป็นพร้อมเพย์หรือ credit card ก็ได้ครับผมเมื่อทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมใบเสร็จก็จะออกมาแบบนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถเช็คได้ที่จุด Pick up here ตรงนี้นะครับผมเพื่อรอรับออเดอร์ได้เลยนะครับผม และนี่เป็นบริเวณทางเข้าภายในโรงภาพยนตร์นะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ซื้อตั๋วผ่านแอปเมเจอร์มาแล้วคุณสามารถนำ คิว อาร์ Code สแกนแล้วผ่านประตูอัตโนมัติเดินขึ้นโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับผม ซึ่งคือเก๋และสุดยอดมากๆเลยนะครับผม อ่า ที่พี่อนายได้ทำการสั่งซื้อมานะครับ เซตนี้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมได้ถังป๊อปคอร์นนะครับผมน่ารักแบบนี้ซึ่ง Limited Edition มากๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม สามร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ประมาณแบบว่าไงเดียเวลาดูหนังไปเราเปิดตรงนี้ไปจิบน้ำไปก็ได้ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วป๊อปคอร์นหนึ่งกล่องนะครับผมคุ้มมากๆรีบมาซื้อกันนะครับผม เฉพาะสาขาที่มีเป๊ปซี่นะครับ ในโรงภาพยนตร์เครือ majorcineplex ครับนี้ก็ใกล้จะได้เวลาฉายหนังแล้วครับผม เดี๋ยวพี่นายขอตัวไปดูหนังก่อนนะครับ บ๊ายบาย อันนี้เป็นบันไดเลื่อนโซนโรงที่หกถึงแปดนะครับผม อ่า ถ้าขึ้นมาบันไดเลื่อนแล้วชั้นนี้จะเป็นโซนลงหนึ่งถึงลงห้านะครับผม ซึ่งจะต้องลงบันไดเลื่อนที่ยาวมากที่สุดในสามโลกนะฮะ เรียบร้อยครับ ดูจบแล้วสำหรับ Nobody สอง ต้องบอกเลยว่าการกลับมาในภาคนี้ถือว่ามันสะใจกว่าเดิมมากเลยนะครับผม ดูง่ายกระชับเพราะว่าความยาวค่อนข้างจะแบบสั้นกว่าเดิมด้วยเพียง แปดสิบห้า นาทีนะครับผม แล้วก็เรื่องนี้ไม่มีพากย์ไทยนะครับผม มีเฉพาะเสียง ซาวด์แทร็ก นะครับผมภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่ได้เข้าฉายทั่วประเทศนะครับผม อ่า แต่ว่าในส่วนตัวผมซึ่งถ้าส่วนตัวผมแบบดูได้ทั้งสองแบบเนี่ยทั้งพากย์ไทยทั้ง ซาวด์แทร็ก ก็รู้สึกแบบโอ้โหไม่ผิดหวังเลยครับ มันสนุกยิ่งกว่าเดิมคูณสอง โอ้โห จะได้เห็นแบบพัฒนาการของตัวละครต่างๆ ยังอยู่ครบเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเหตุการณ์ใหม่เรื่องราวใหม่สุดท้าทายแอคชั่นครั้งนี้ถือแบบอื้อหือโคตรเดือดอะแต่ว่าสนุกมากๆ เยี่ยมมากๆเลยครับผม มาดูกันเยอะๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ประสบการณ์ความมันแบบว่าถึงพริกถึงขิง ทุกอณูรูขุมขนความเดือดของ Nobody นะครับผม มาชมได้ Nobody สอง Nobody ทู คนธรรมดานรกเรียกพี่สอง ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม และนี่คือสองซีมีโปรเอ้ย ขออภัยครับ สองซี้ตีหนัง special ประจำวันนี้พี่นายขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พี่ RNAI ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ